Devas Natural คอมไทยระดับโลก
สวัสดีแฟนๆชาวเดว่าเนชั่นแนลทุกท่านนะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับไปเยี่ยมชมออฟฟิศสำนักงานของเรานะครับเพื่อตอบคำถามว่ากว่าสินค้าเนี่ยจะไปถึงมือเพื่อนๆเนี่ยต้องมีผ่านขั้นตอนอะไรกันมาบ้างนะครับผมทั้งในส่วนของการรับออเดอร์นะครับการเตรียมสินค้านะครับผมการประกอบเครื่องนะครับผมรวมไปถึงขั้นตอนการแพ็กเกจนะครับไปจนถึง ขั้นตอนการจัดส่งสินค้าไปถึงมือทุกท่านนะครับว่าจะมีขั้นตอน อะไรบ้างนะครับตามผมไปดูในออฟฟิศกันเลยครับ และตอนนี้เราอยู่ที่อาคารใหม่นะครับของทาง Deva Natural นะครับที่เพิ่งเปิดทำการมานะครับซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากสำนักงานใหญ่นะครับผมก็เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงนะครับในส่วนนี้อาคารใหม่ที่เรามีการเปิดมานะครับก็เพื่อรองรับสำหรับลูกค้านะครับที่มีการสั่งซื้อสินค้ามาทางออนไลน์นะครับหรือว่า Lazada นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับอาคารนี้นะก็จะมีเจ้าหน้าที่ฝ่าย Lazada นะครับสำหรับการรับออเดอร์สินค้านะครับผมฝ่ายสต็อกสินค้านะครับผมรวมไปถึงทีมช่างฝ่าย IT Support รวมไปถึง On-Site Service ของเรานะครับผมก็จะมาทำงานที่ตึกนี้ทั้งหมดนะครับหมายความว่าเพื่อนๆนะครับที่สั่งสินค้าออนไลน์ผ่านช่องทาง Lazada เนี่ยก็จะต้องผ่านเจ้าหน้าที่ที่อาคารนี้นะครับเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับเราบุกเข้ามาในส่วนของออฟฟิศนะครับที่เป็นในส่วนของการรับออเดอร์สินค้านะครับเราอยู่กับเจ้าหน้าที่ Lazada แล้วตอนนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีการสั่งสินค้าออนไลน์นะครับเข้ามาผ่านช่องทาง Lazada นะครับก็ต้องผ่านขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนแรกนะครับสำหรับใครที่มีการสั่งซื้อกันเข้ามานะครับ ทาง Lazada เนี่ยก็จะมีการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะครับทั้งในส่วนของชื่อนามสกุลนะครับเบอร์โทรศัพท์และก็ที่อยู่นะครับว่ามีการกรอกได้ถูกต้องและก็ครบถ้วนหรือเปล่านะครับเมื่อมีการตรวจสอบความถูกต้องของทางฝั่ง Lazada แล้วนะครับก็จะมีการ จัดส่งออเดอร์มาให้กับทาง Deva Natural นะครับซึ่งคุณต้อมนะครับผมเป็นเจ้าหน้าที่ Lazada นะครับที่จะมีการรับออเดอร์สินค้าทั้งหมดนะครับผมก็จะนำมาตรวจสอบในเรื่องของความถูกต้องนะครับของรายการสินค้านะครับราคาสินค้าและก็จะได้ทำการจัดส่งให้กับฝ่ายสต็อกต่อไปนะครับผมโดยที่ก็จะมีการพิมพ์นะครับเอกสารออกมานะครับผมอันนี้เป็นตัวอย่างในส่วนของใบจัดส่งสินค้านะครับของทาง Lazada นะครับตัวอย่างก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับมีทั้งในส่วนของเลขออเดอร์นะครับเลข tracking ต่างๆนะครับรายละเอียดชื่อนามสกุลของทางลูกค้าที่อยู่นะครับแล้วก็รายการสินค้าเบื้องต้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีการ จ่าหน้ากล่องไปให้นะครับส่วนทางฝั่งนี้นะครับเป็นคุณเต้ยนะครับที่จะทำการ พิมพ์ในส่วนของใบเสร็จรับเงินนะครับผมให้กับทางลูกค้านะครับก็จะมีการแนบไปในกล่องสินค้าด้วยนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับใครนะครับที่ซื้อสินค้าของทาง Deva Natural นะครับใบเสร็จก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับก็จะมีชื่อที่อยู่นะครับสถานที่ที่เราซื้อนะครับรายการสินค้าทั้งหมดราคานะครับผมแล้วก็มีการเซ็นกำกับนะครับว่าใครมีการรับออเดอร์มานะครับก็จะต้องมีเอกสาร 2 อย่างนี้เสมอนะครับสำหรับใครที่รับสินค้าของ Deva Natural ไปนะครับผม ในส่วนนี้นะครับทางคุณต้อมฝากมานิดนึงนะครับสำหรับใครที่สั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ที่เป็น Lazada รบกวนกรอกรายละเอียดให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับทั้งในส่วนของชื่อนามสกุลที่อยู่ แล้วก็โดยเฉพาะเบอร์โทรศัพท์นะครับตรวจสอบความถูกต้องนะครับก่อนการสั่งซื้อสินค้าทุกครั้งนะครับผมรวมไปถึงลูกค้าท่านใดนะครับที่ได้รับสินค้าไปแล้วได้รับใบเสร็จไปแล้ว แต่ทำหายแต่ว่าต้องการนำใบเสร็จเนี่ยไปทำการต่อระยะประกันนะครับนำไปในส่วนของการรับโค้ดเกมนะครับผมก็สามารถติดต่อมาที่เจ้าหน้าที่ของเราก็คือคุณต้อมนะครับผมก็เพื่อขอเอกสารเพิ่มเติมได้ในส่วนนี้นะครับผมในส่วนต่อไปเราจะนำเอกสารแบบนี้นะครับทั้งในส่วนของใบเสร็จรับเงินนะครับผมแล้วก็ใบจัดส่งสินค้าเนี่ยไปให้กับทางฝั่งของฝ่ายสต็อกสินค้า เพื่อทำการเตรียมสินค้าและก็ทำการ packaging ในส่วนต่อไปเราลงไปดูกันเลยครับ หลังจากที่มีการรับออเดอร์กันเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะสู่ขั้นตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสต็อกสินค้านะครับทางคุณเอกและก็คุณวินะครับที่จะมีการตรวจสอบใบออเดอร์ที่ได้รับมานะครับผมก็จะดูในส่วนของรายการสินค้าว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับผมก็จะไปทำการเบิกสินค้าในห้องสต็อกทางฝั่งนู้นนะครับ เราตามไปดูกันครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในส่วนของห้องจัดเก็บสินค้านะครับผมซึ่งก็จะมีสินค้าบางส่วนนะครับผมซึ่งเป็นโกดังเล็กนะครับ ตรงนี้สำหรับการจัดเก็บสินค้าบางส่วนนะครับที่ลูกค้าสั่งมาทาง Lazada นะครับผมก็จะได้เบิกในส่วนนี้เลยนะครับ ทั้งในส่วนของสินค้าที่สั่งเป็นชิ้นแพ็กเกจนะครับ เช่นในส่วนของการ์ดจอนะครับหรือว่า SSD นะครับผมที่เป็นกล่องแบบนี้นะครับผมก็จะนำไปส่งให้กับฝ่าย packaging นะครับเพื่อทำการแพ็คแล้วก็เตรียมจัดส่งสินค้าต่อไปนะครับผมส่วนใครที่มีการสั่งคอมพิวเตอร์ประกอบนะครับทั้งในส่วนของ Deva Gaming PC หรือว่า Deva Mini PC นะครับก็จะต้องทำการเบิกสินค้าฮาร์ดแวร์ทั้งหมดนะครับนำไปจัดส่งให้กับฝ่ายช่างนะครับเพื่อนำไป set up ต่อไป ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสินค้าทั้งหมดนะครับทั้งในส่วนของเมนบอร์ดนะครับมีให้เลือกหลากหลายรุ่นนะครับ CPU นะครับมีทั้ง Intel AMD มีทั้งเป็น Core i มีทั้งเป็น Xeon นะครับมีครบหมดเลยนะครับเป็น RAM ครับ RAM ECC นะครับ RAM DDR3 DDR4 นะครับมีหมด Power Supply นะครับอุปกรณ์ Mini PC นะครับรวมไปถึง SSD ทุกรุ่นก็จะอยู่ที่นี่นะครับทั้งในส่วนของ SKS นะครับ Zotac KingFast หรือว่า SSD ก็อยู่ในห้องนี้หมดก็มาเบิกตรงนี้หมดเลยนะครับรวมไปถึงด้านหลังฮะอันนี้เป็นตัวเชสซีหรือว่าเคสทั้งหมดนะครับผมสำหรับใครที่สั่งคอมประกอบก็สามารถเลือกเคสได้ตามต้องการนะครับตรงนี้ต่อไปเราไปดูในส่วนของห้อง setup กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงครับ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นห้องสำหรับการ setup อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับใครที่มีการสั่งคอมพิวเตอร์ประกอบมาทั้งในส่วนของ Deva Gaming PC แล้วก็ Deva Mini PC นะครับก็จะผ่านการประกอบผ่านช่างผู้ชำนาญงานของเราภายในห้องนี้ทั้งหมดนะครับผมสำหรับใครที่ สั่งประกอบคอมก็ ทางเจ้าหน้าที่นะครับก็จะมีการนำอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่เบิกมาทั้งหมดนะครับมาทำการประกอบเครื่องนะครับรวมถึงการจัดเก็บสายนะครับการติดตั้ง อุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ติดตั้งตัวซอฟต์แวร์ตัวระบบปฏิบัติการนะครับรวมไปถึงการลองเปิดใช้งานดูว่าสามารถใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่านะครับผมอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับออเดอร์นะครับที่ลูกค้าทางสั่งมาทาง Lazada นะครับเป็น Deva Gaming PC นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์เสร็จหมดแล้วติดตั้งซอฟต์แวร์เสร็จแล้วนะครับก็แพ็กเกจเตรียมส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมในส่วนต่อไปก็จะส่งอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับไปให้กับฝ่าย packaging นะครับสำหรับการแพ็คแล้วก็เตรียมส่งให้กับทางลูกค้าครับ และขั้นตอนสุดท้ายครับก็คือฝ่ายของ packaging นะครับสำหรับการเตรียมแพ็คสินค้านะครับเพื่อจะส่งให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ทั้งหมดนะครับจะเห็นได้ว่าวันนี้มีออเดอร์เข้ามาเยอะเลยนะครับสำหรับสินค้า Lazada นะครับยกตัวอย่างเช่นในส่วนของการ์ดจอนะครับทั้งในส่วนของที่เป็น Retail Box นะครับเป็น OEM นะครับผมก็เต็มไปหมดเลย ซึ่งก่อนที่จะมีการแพ็กเกจสินค้านะครับก็จะต้องมีการติดวอยประกันครับแน่นอนว่าติดวอยประกันทั้งในส่วนของตัวสินค้าเองและก็หน้ากล่องนะครับเป็นตัวอย่างเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะฮะอันนี้เป็น หน้ากล่องนะครับเป็นตัววอยประกันนะครับอันนี้ระยะประกัน 5 ปีนะครับ เรามาดูกล่องแบบ OEM กันบ้าง อันนี้เป็นการ์ดจอนะครับที่เป็น OEM ก็มีการติดวอยประกันเช่นกันนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ที่เป็น SSD ต่างๆนะครับแบบนี้ก็จะต้องมีการติดในส่วนของ QC Plus นะครับที่ผ่านการทดสอบมาแล้วนะครับว่าสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าขั้นตอนการ packaging นะครับจะต้องมีการแพ็คกันกระแทกมาด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของอุปกรณ์นะครับในการแพ็กเกจนะครับอันนี้เป็นในส่วนของ bubble นะครับสำหรับการกันกระแทกนะครับผมรวมไปถึงแผ่นโฟมฮะมีทั้งแบบแผ่นนะครับแล้วก็แบบชิ้นแบบนี้ก็มีนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายแพ็กเกจของเรานะครับฝากมาบอกว่าการแพ็กเกจสินค้าของเรามีการแพ็คเป็นอย่างดีนะครับรับรองว่าสินค้าถึงมือลูกค้าทุกท่านอย่างปลอดภัยไม่บุบสลายอย่างแน่นอนครับ และตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ packaging นะครับก็ได้แพ็คสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทาง Lazada นะครับเข้ามาตรวจสอบและก็รับของนะครับเพื่อไปส่งให้กับทุกท่านนะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับที่เราแพ็คของมาแล้วนะครับอันนี้เป็นสินค้ากล่องเล็กนะครับด้านหน้าก็จะมีการ ติดในส่วนของรายละเอียดการจัดส่งนะครับส่วนด้านในเนี่ยเรารับรองว่ามีการแพ็คเป็นอย่างดีแน่นอนนะครับเรามาดูว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงครับ และตอนนี้นะครับมีเจ้าหน้าที่ของ Lazada นะครับมารับของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็มีการตรวจนับในส่วนของจำนวนกล่องนะครับแล้วก็ความถูกต้องของตัวกล่องแพ็กเกจแล้วก็รายละเอียดของทางลูกค้านะครับผม ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับที่ตัวสินค้านะครับที่เพื่อนสั่งมาทาง Lazada เนี่ยจะส่งไปถึงมือเพื่อนๆนะครับที่บ้านนั่นเองนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการพาเยี่ยมชมออฟฟิศสำนักงานของเรานะครับโดยเฉพาะในส่วนของออฟฟิศทางฝั่ง Lazada นะครับสำหรับใครที่มีการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์มาก็น่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับว่ามีการผ่านหลายขั้นตอนนะครับผมทั้งในส่วนของการรับออเดอร์นะครับการเตรียมเพื่อที่จะแพ็กเกจสินค้านะครับผมซึ่งก่อนที่สินค้าจะส่งไปถึงมือทุกท่านนะครับเราจะมีมาตรฐานในการตรวจสอบสินค้าทุกชิ้นก่อนนะครับทั้งในส่วนของสินค้าที่เป็นแยกชิ้นประกอบนะครับหรือว่าจะเป็นสินค้าที่เป็น Deva Gaming PC Deva Mini PC นะครับก็ผ่านการตรวจสอบผ่าน QC ผ่านมาตรฐานของเรามาแล้วว่าตัวสินค้าเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะครับสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับมั่นใจได้ว่าในส่วนของสินค้าเนี่ยมีคุณภาพอย่างแน่นอนรวมไปถึงขั้นตอนการ packaging นะครับเราใส่ใจในเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับเราจะมีการแพ็กเกจตัวสินค้าอย่างดีนะครับเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านมั่นใจว่าสินค้าจะถึงมือท่านอย่างปลอดภัยนะครับสุดท้ายเป็นในเรื่องของการสั่งซื้อสินค้าผ่านทาง Lazada ครับซึ่งเป็น solution ที่เราอยากจะนำเสนอให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับทั้งเพิ่มความสะดวกนะครับในการซื้อนะครับผมประหยัดงบประหยัดเวลานะครับผมแนะนำว่าใครที่ซื้อสินค้าผ่าน Lazada อย่าลืมเช็คโปรโมชั่นทุกครั้งนะครับตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมเพื่อไม่ให้ท่านเสียสิทธิประโยชน์นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ อยากให้เราพาเยี่ยมชมส่วนไหนนะครับของออฟฟิศของสำนักงานของเราก็คอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนะครับผมและพบกันใหม่ในวิดีโอครั้งต่อไปสวัสดีครับ
Devas Natural คอมไทยระดับโลก